เรามาดูว่าจอกลางตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ
New Mitsubishi Pajero Sport ความสำเร็จที่เป็นคุณ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.
สวัสดีครับผมฤทธิ์มิตซูเป็นที่ปรึกษาการขายที่มิตซูรุ่งเจริญสาขาตลาดไทนะครับวันนี้ผมมีรุ่น ปาเจโร่สปอร์ตมาแนะนำอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นรุ่นที่น่าสนใจนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 1,364,000 บาทเท่านั้นเองครับเราไปดูกันครับ ครับตัวนี้นะครับตัว1.3 ล้านนะครับตัว GT Plus สามารถใช้ประตู กดล็อกได้นะครับ ก็เพิ่มความทันสมัยสะดวกสบายขึ้นมากขึ้นนะครับสำหรับคุณลูกค้า จุดเด่นอีกตัวหนึ่งนะครับผม นะครับผม ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับประตูไฟฟ้า ประตูหลังไฟฟ้าพร้อมระบบแฮนด์ฟรีนะครับลูกค้าไม่ต้องใช้มือเปิดก็ได้นะครับใช้เท้าเตะเปิดเตะปิดได้ มาดูภายในห้องโดยสารนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดเด่นหนึ่งอีกจุดหนึ่งนะครับที่รถ Mitsubishi Pajero Sport รุ่นนี้นะครับสามารถปรับพับเบาะได้ราบเรียบสามารถเก็บของใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพเต็มพื้นที่ตามความต้องการของคุณลูกค้าได้ครับ โอเคนะครับผม ราคา 1.3 ล้านครับสามารถทำได้มากขนาดนี้ ตัดไหมเนี่ย <coughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูด้านในกัน ตัวนี้รุ่น GT Plus นะครับเบาะฝั่งคนขับนะครับสามารถปรับพับไฟฟ้าได้นะครับเพิ่มความสะดวกสบายมากทีเดียว นะครับผม วันนี้เดี๋ยวผมจะมา สาธิตการเชื่อมต่อของ Android Auto ให้กับคุณลูกค้าได้ชมกันนะครับว่าการเชื่อมต่อของ Android Auto ในรถรุ่นนี้นั้น ง่ายดายขนาดไหนเดี๋ยวเชิญชมกันครับ ของรุ่น Mitsubishi Pajero GT Plus กันนะครับผมเรามาดูว่าไอ้เจ้าจอกลางตัวนี้จอ 8 นิ้วตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับอย่างที่ผมบอกไว้เบื้องต้นนะครับตัวนี้สามารถเชื่อมต่อกับ Android Auto ได้นะครับวิธีเชื่อมต่อก็ง่ายๆครับเรามีสาย USB อยู่แล้วนะครับเป็นสายชาร์จของโทรศัพท์นะครับเหยียบเข้าเสียบเข้าที่ตรงช่อง USB ด้านคอนโซลกลางนะครับจากนั้นหยิบสมาร์ทโฟนของเรานะครับที่เป็น Android นะครับทุกรุ่นนะครับผม เสียบเข้าไปปุ๊บนะครับระบบก็จะเชื่อมต่อนะครับ บนหน้าจอก็จะขึ้นข้อความนะครับว่าเราจะใช้เฉพาะครั้งนี้หรือว่าใช้ตลอดไปสมมุติว่าผมใช้แค่ครั้งนี้แล้วกันนะครับผม ปึ๊บ แล้วเจ้า Android Auto ตัวนี้ใช้งานยังไงบ้างครับระบบ GPS มาแล้วนะครับผม ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราขับรถอยู่เราอาจจะไม่สะดวกในการ search หาในการจับโทรศัพท์เราจะทำยังไง นะครับสมมติว่าตอนนี้ผมอยู่ที่มิตซูรุ่งเจริญสาขาตลาดไทนะครับเดี๋ยวผมจะไปที่สำนักงานใหญ่ มิตซูรุ่งเจริญสาขาเทพารักษ์นะครับเราจะพูดว่ายังไงดีครับ มิตซูรุ่งเจริญสาขาเทพารักษ์
โอเค จะเพิ่มจุดแวะมิตซูรุ่งเจริญสาขาเทพารักษ์สำนักงานใหญ่ในสมุทรปราการไทยแลนด์นะ
เห็นไหมครับ ง่ายมากง่ายและสะดวกสบายมากครับการใช้งานหรือเราจะไปที่ มิตซูรุ่งเจริญสาขาพระราม2นะครับ มิตซูรุ่งเจริญสาขาพระราม2
ได้เลย จะเพิ่มจุดแวะมิตซูรุ่งเจริญสาขาพระราม2ในสมุทรสาครไทยแลนด์นะ
นะครับผมนี่ก็ง่ายนะครับง่ายมากนะครับแล้วก็รายละเอียดก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับจะบอกว่าระยะทาง ใช้เวลาเท่าไหร่ระยะทางเท่าไหร่ถึงเวลาเท่าไหร่อันนี้ก็คือรายละเอียดที่เราสามารถที่จะกะระยะทางได้เลยหรือเราจะไปอีกสาขาหนึ่งของเรานะครับ มิตซูรุ่งเจริญสาขากม26
โอเค จะเพิ่มจุดแวะมิตซูรุ่งเจริญจำกัดสาขาบางนาตราดกม.26 ในสมุทรปราการไทยแลนด์นะ
นะครับเห็นไหมครับ ง่ายและสะดวกมากนะครับสำหรับAndroid Auto นะครับฉะนั้นตัวนี้ก็รองรับได้สำหรับคุณลูกค้าที่มีสมาร์ทโฟนอยู่แล้วนะครับก็สามารถใช้กับเจ้าตัวนี้ได้อย่างง่ายดายและก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูจุดอื่นกันต่อไป สำหรับสมรรถนะของเครื่องยนต์ในรถรุ่นนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2.4 ไมเวกคีนดีเซล 181 แรงม้านะครับตัวนี้จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดนะครับตัวนี้ทำให้ สมรรถนะของเครื่องยนต์นี้ดีเยี่ยมยิ่งขึ้นนะครับการออกตัวการขับเคลื่อนก็จะ smooth มากยิ่งขึ้นเพื่อให้อัตราเร่งดีเยี่ยมนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ยังมาพร้อมกับการประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ พอมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะอยากทราบแคมเปญของรถรุ่นนี้แล้วใช่ไหมครับผม โอเค รถรุ่นนี้นะครับ Mitsubishi Pajero Sport GT Plus นะครับ ตัวนี้แคมเปญของเราที่มิตซูรุ่งเจริญสาขาตลาดไทนะครับ ดาวน์เริ่มต้นแค่ 29,900 บาทเท่านั้นเองนะครับ หรือ คุณลูกค้าอาจจะใช้ค่างวดถูกนะครับ เริ่มต้นแค่ 14,400 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับช่องทางในการติดต่อผมนะครับ เบอร์โทร 0813087459 นะครับ แล้วก็ add ไลน์นะครับ เบอร์โทรตัวนี้จะเป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลย ทักเข้ามาได้เลยตลอดนะครับ สะดวกสบายหรือคุณลูกค้าอยากจะสอบถามเรื่องการใช้งานของตัวรถ หรือว่าโปรโมชั่นต่างๆ ในรุ่นต่างๆ ก็สามารถที่จะสอบถามได้นะครับ หรือจะมาเจอผมที่มิตซูรุ่งเจริญสาขาตลาดไทของเราได้ทุกวันนะครับผม แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพจของเราด้วยนะครับ เพื่อที่จะทำให้คุณลูกค้าได้ติดตามผลงาน แล้วก็โปรโมชั่นต่างๆ ได้อย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายครับผม ขอบพระคุณมากครับ
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed. I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my butt, she asking to crash with me, smash with me, she savage, she wants cash money and she knows that I live lavishly. I wanna live.